ครับก็พบกับเรา Fact for You กันนะครับผมก็วันนี้ก็มีคำถามเด็ดๆ เกี่ยวกับเรื่องความร้อนมาอีกแล้วนะครับ
โอเคภาคสอง
อ่าแล้วก็ แล้วก็ไม่รู้เป็นไรนะสินค้าชิ้นนี้เนี่ยผมมักจะซื้อนะครับ เพราะว่าด้วยความรู้สึกนะ ว่ามันช่วยเราได้ นั่นก็คือไอตัวฐานพัดลมโน้ตบุ๊กนะครับอันนี้หลาย
อืม
ๆ คนอาจจะเคยเห็นเนาะฐานที่มันเป็นฐานระบายความร้อนให้กับคอมพิวเตอร์ของเรา คืออย่างเงี้ยครับพี่วุฒิผมอยากจะสอบถามว่าปกติเนี่ยคอมพิวเตอร์เรามันก็มีระบบไม่ใช่ระบบสิ พัดลมระบายความร้อนที่เรา มักเวลาที่เราจะ อ่าเวลาที่คอมพิวเตอร์มันร้อนเราก็มักจะได้ยินเสียงมันทำงานใช่ไหมฮะ
อืม
อ่าแต่ทีนี้ไอ้สินค้าเนี่ยก็ทำมาหลายรุ่น หลายราคา แล้วผมก็ซื้อมาด้วยนะอ่าอยากจะสอบถามพี่วุฒิว่าไอ้พัดลมระบายความร้อนที่วางไว้ใต้ฐานโน้ตบุ๊กเนี่ยมันช่วยในการระบายความร้อนจริง ๆ หรือเปล่า หรือมันแค่แบบเป็นแฟชั่นเฉย
โอเค โอเค
ๆครับ
เอ่อ ใครยังไม่ได้ดูตอนหนึ่งกลับไปดูตอนหนึ่งนะครับผมอธิบายเรื่องอุณหภูมิเอาไว้เยอะมากนะฮะ
ครับ
รวมถึง concept ของโน้ตบุ๊ก เอ่อ concept ของการออกแบบผลิตภัณฑ์ เพื่อให้ทำงานกับ เอ่อ เพื่อให้ถูกใช้งานและผลิตความร้อนและระบายความร้อนได้พอดีกัน
อืมครับ
นะฮะอ่า แต่บางทีเนี่ยเราเอาโน้ตบุ๊กหรือผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ยเอาไปใช้ในสภาพแวดล้อมที่มันไม่เอื้อกับการระบายความร้อน
อืม ครับ
นะฮะ อ่า หรือ เอาไปโหลดในสภาพที่เกินจากจากช่วงปกติที่คนใช้ อ่ะ
ครับ
ลองนึกถึงเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งเนี่ยที่เราใช้งานเนี่ยโอกาสที่ ซี พี ยู ของเครื่องจะลอยสูง แตะระดับ แปด เก้า สิบ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตลอดเวลา นานๆเป็นเวลาชั่วโมงเนี่ย มันมีไม่กี่งานหรอก
ครับ
และมักจะเป็นงานที่มันไม่ปกติคนทั่วไปใช้กัน นะ
ครับ
อ่าเช่น เอ่ออะไรล่ะ งานคำนวณ เอ่อวิดีโอ compression
อืม
นะครับอ่าซึ่ง มันมันไม่เยอะที่คนจะใช้วิดีโอเพื่อคำนวณเรื่อง compression คราวนี้ถ้าสมมุติงานนี้มันเยอะ นะฮะมีมีลูกค้าฐานลูกค้ากว้างขึ้น สิ่งที่เกิดคือ วงการ ไอ ที ก็จะไปผลิตชิป ผลิตชิปขึ้นมาเฉพาะเพื่อมาทำคำนวณเรื่องของวิดีโอ compress depress โดยเฉพาะ ก็คือเป็นเป็นอันนี้ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวไอ้แค่วิดีโอกราฟิกอาจจะเป็น
ครับ
accelerator อาจจะเป็น เอ่อ เอส โอ ซี อาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็คือเป็นชิปเฉพาะถ้าวงการถ้ามี demand เยอะๆนะฮะ
ครับ
อ่ะผมยกตัวอย่างหนึ่งเช่น ขุดบิตคอยน์
อ่า
อ่าขุดบิตคอยน์นี่โอ้ยเร่งให้
ครับ
ซี พี ยู มันถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เผลอๆนี่ไปเอา จี พี ยู มาทำงานด้วย graphic card เอามา ช่วยขุดด้วย
ครับ
แต่ว่าขุดไปหลังอย่างนี้เนี่ย ซี พี ยู run ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุก core นะฮะ ทุก core ของ processor เนี่ย ก็ขุดได้ไม่เยอะ เทียบกับไอ้ตัวขุดบิตคอยน์ที่ทำขึ้นมาเฉพาะ
ครับ
นะอย่างเงี้ยก็ผลิตความร้อน อมากแต่ขุดได้เร็วกว่า ซี พี ยู บวก จี พี ยู เนี่ยเป็นร้อยเท่า นะฮะ
อืม
อ่าอย่างเงี้ยตัวขุดบิตคอยน์นี่คือตัวอย่างของคำว่าพอมันมีงานเฉพาะแล้วมีคนใช้เยอะๆเขาก็จะไปผลิตเครื่องเฉพาะออกมานะครับอ่าอันนี้ดังนั้นเนี่ยผมกลับเข้ามาที่เรื่องเนี่ยก็คือแปลว่าอะไรแปลว่าโน้ตบุ๊กปกติเนี่ยถ้าเราใช้งานปกติเนี่ยโอกาสที่มันจะแบบร้อนเกินเนี่ยน้อยยกเว้นเราใช้งานมันมันไม่ปกตินะอันที่หนึ่งที่ผมพูดเรื่องนี้ก็คือเราต้องยอมรับว่าเรากำลังใช้เครื่องนอก
ครับ
scope ปกติของมัน
อืมครับผม
นะฮะ ก็อ่ะก็แปลว่าอะไรแปลว่าสภาพแวดล้อมที่เราจะต้องดึงความร้อนออกจากเครื่องเนี่ยก็เลยต้องพิเศษ พิเศษนะฮะเช่น
ครับ
ถ้าเป็นเครื่องทั่วไปเนี่ยเรานั่งทำงานในที่ Open Air นั่งร้านกาแฟนะเออนั่งในบ้านเปิดพัดลมนะฮะอย่างเงี้ยเครื่องเราจะทนทำงานได้
ใช่ครับ
นะฮะอ่าแล้วมันก็ก็จริงๆแม้กระทั่งแบตเตอรี่ที่
อืม
supply ไฟให้โน้ตบุ๊กก็จะมีอายุอย่างที่อย่างที่ผู้ผลิตเขาบอกอยู่ได้สี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมง
ครับ
แต่พอเราเริ่มทำงานไม่ปกติ แบตเราก็ หมดไปภายในสี่สิบนาที นี่ก็เป็นอีกสัญญาณหนึ่งที่บอกให้รู้ว่าเราคือกลุ่มไม่ปกติ
ถูกครับ ครับ
พอไม่ปกติเราก็จะต้องต้องทำใจหลายอย่างนะฮะ สภาพแวดล้อมเนี่ยที่ใช้ระบายความร้อนเป็นตัวหนึ่งชัวร์ๆเลยนะครับ เราจึงต้องการพัดลมพิเศษถ้าเราเป็นกลุ่มไม่ปกตินะฮะเราจึงต้องการอากาศที่เย็นพิเศษเช่นห้องแอร์
ครับ
นะครับอ่าดังนั้นถ้าถามว่าไอ้ฐานพัดลมเนี้ยมันจำเป็นไหมสำหรับโน้ตบุ๊กที่ใช้งาน
ครับ
มันเกิดคำถามก่อนนั้นนั้นก่อนคือเราคือกลุ่มไม่ปกติหรือเปล่าล่ะ
อืม เราแบตเสื่อมบ่อยหรือเปล่าล่ะ <chuckles> แบตหมดอ่า
อ่า เออแบตหมดต้องบอกแบตหมด
แบตหมดไวหรือเปล่าล่ะ <chuckles>
เออมันไม่เสื่อมเพราะมันถูกดึงไฟเยอะใช่ไหมฮะ เออ ซี พี ยู ของเราเนี่ยลอยสูงขึ้น
ครับ
เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบ่อยๆอ่ะคนทั่วไปเนี่ย
อืม
ซี พี ยู จะอยู่ประมาณสิบ ศูนย์ สิบ ศูนย์ ยี่สิบ สามสิบ ศูนย์ สี่สิบ ศูนย์ อย่างเงี้ยกระเพื่อม
ครับ
นะฮะขึ้นบ้างลงบ้างแต่ไอ้ของเรานี่เราลอยสี่สิบเออลอยแปดสิบตลอดเวลาอย่างเงี้ยก็คือเราเป็น กลุ่มพิเศษละนะฮะกลุ่มพิเศษ
อืม ครับ
ก็ต้องระบายความร้อนพิเศษก็ต้องการสภาพแวดล้อมพิเศษ นะฮะอ่าอันนี้ เอ่อเราต้องจัดและอยู่ในสภาพแวดล้อมพิเศษนี้ มากขึ้นเรื่อยๆจนจนกระทั่งมันสามารถสนองกับงานพิเศษของเราได้เช่น
ครับ
อ่ะเราใช้โน้ตบุ๊กปกติแล้วเราพบว่ามัน มันมันยังมีการกระตุก อ่านะฮะอ่าถ้าสำหรับคนเล่นเกมจะรู้ว่า
ครับ
เวลาที่เราเราใช้งานเครื่องหนักๆเครื่องจะกระตุกทำไมกระตุก
ครับแน่นอนครับ
อ่ามันเป็นกลไกปกติจริงๆมันเริ่มตั้งแต่ฟิสิกส์ของตัวนำเลยแหละพอตัวนำร้อนขึ้นนะฮะสภาพความต้านทานมันเปลี่ยนแล้วพอสภาพความต้านทานมันเปลี่ยนเนี่ยคือการตอบสนองมันออกนอกดีไซน์เลยออกนอกดีไซน์พอออกนอกดีไซน์มาเริ่มให้ผลที่ไม่คาดหวังก็ไม่รู้นี่มันเคยมีค่าเท่านี้แต่พอมันร้อนมันให้ค่าอีกค่าหนึ่งไม่ได้ดีไซน์เผื่อตรงนี้นะฮะมันก็เลยเกิดการเพี้ยนพอเพี้ยนเนี่ยมันส่งผลขึ้นมาตั้งแต่ระดับชิปยาวขึ้นมาถึง
อืม ครับ
โอ เอส จนถึงแอปก็คือตัวเกมเนี่ย
ครับ
อ่ะดีที่สุดที่อุปกรณ์จะสนองได้ก็คือเอ่อพยายามระบายความร้อนนะฮะเร่งพัดลมบ้างนะเอ่อพอเร่งพัดลมแล้วไม่ได้ผลสังเกตนะโน้ตบุ๊กเดี๋ยวนี้ก็จะมีพัดลมเสียงเสียงค่อยเสียงกลางเสียงดังใช่ไหมอ่า
เสียงค่อยครับ ครับ
พัดลมเริ่มดังสุดละอันนี้ไอ้คนไอ้คนนั่งหน้าเครื่องคุณรู้ตัวแล้วนะเออเครื่องเริ่มไม่ไหวละ <laughs> มันต้องการอะไรที่เย็นกว่านี้
ครับ
ยังอีกเราก็ยังไม่ลดละในการใช้ ซี พี ยู สิ่งที่จะเกิดก็คือ ซี พี ยู จะเริ่มลด speed ตัวเองลงครับ
อา ครับ
อ่าแต่ลดเนี่ยมันไม่ได้ลดแบบลดเหยียบเบรกนะก็คือแบบวิ่งหนึ่งร้อยยี่สิบอยู่ลดปื้ดลงไปเหลือสิบ ยี่สิบไม่ใช่นะฮะมันสามารถลดอย่างนี้ได้คือกำลังกำลังวิ่งอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบลดลงไปที่สี่สิบสักเอ่อสิบ millisec
อืม ครับ
แค่นี้ก็ช่วยละแล้วพอมันมัน detect ว่าอุณหภูมิมันลดลงนิดนึงมันก็จะกลับขึ้นมาทำงานปกติ
อ๋อ ครับ
เราก็จะเห็นว่าทำไมเกมมันกระตุกปุ๊บแล้วก็ทำต่อแล้วกระตุกอีกปุ๊บนึงแล้วก็ทำต่อกระตุกอีกปุ๊บนึงแล้วก็ทำต่อ
อา ๆ ๆๆ ครับครับ
อันนี้อ่านั่นคือการตอบสนองของเมนบอร์ดของ
อืม
อ่าอ่าของซอฟต์แวร์เช่น BIOS เช่นอะไรที่เราโปรแกรมมันไม่ได้หรือแม้กระทั่งตัว hard code ของ ซี พี ยู เองก็จะป้องกันตัวเองด้วยวิธีนี้คือมันจะไม่ก้มหน้าก้มตาทำงานจนตัวเองถูกเผาไหม้ไปอ่ะ
อืมครับ
นะฮะ อ่าเพราะถ้า ซี พี ยู ทำงั้นมันคงได้เคลมกันสนุกอ่ะนะครับ
<chuckles> คงไหม้กันแล้ว
<laughs> พอถึงอุณหภูมิหนึ่ง
<chuckles>
ซี พี ยู ก็ลด speed ของ core ลง
ครับผม
นะฮะเพื่อทำให้ตัวเองเย็นลงแล้วค่อยทำงานต่อนะฮะแต่ไม่ลดลงมากมันจะลดลงเท่าที่จำเป็นจริงๆแล้วนั่นน่ะคือสิ่งที่เราจะเห็นเกมกระตุก
อ๋อโอเค
นะครับ
ครับผม
อ่า ซึ่งถ้าเราสามารถช่วยช่วยตัว ซี พี ยู หรือเมนบอร์ดเนี่ยในการลดอุณหภูมิได้จะติดพัดลมก็แล้วแต่นั่งห้องแอร์ก็แล้วแต่นะฮะแล้วบางคนคนที่ชอบ overclock ก็ไปเปลี่ยน heat sink เป็นการระบายความร้อนด้วยน้ำเหล่านี้เนี่ยก็คือเทคนิคในการช่วยระบายความร้อนทั้งสิ้น
ครับ อืม ครับ
อ่าเพื่ออะไรเพื่องานพิเศษนะฮะดังนั้นเนี่ยถ้าบอกว่าเเราจะ overclock เครื่องนะเราจะติดระบบ heat sink ระบายความร้อนด้วยน้ำนะติดหม้อน้ำในเครื่องนะทั้งหมดเนี่ยเราจะใช้ Excel อุ้ย <laughs> ขำ <laughs> เห็นไหมเห็นไหมมันมาด้วยกันก่อนไอการใช้งานพิเศษมันต้องมาก่อนนะฮะ
อืมครับ
ดังนั้นถ้าถามว่าไอฐานพัดลมเนี่ยควรซื้อไหมคำตอบก็คือถ้าเราใช้งานปกตินะครับไม่ต้องซื้อนะ
ครับ
อ่าโน้ตบุ๊กเราอาจจะรู้สึกร้อนเพราะเรามาวางบนปากหรือเราอาจจะได้ยินเสียงพัดลมของมันนะฮะตราบเท่าที่แบตมันไม่ถูก drain อย่างรวดเร็วผิดปกตินะฮะแล้วเราก็ไม่ได้ยินเสียงพัดลมดังวิวตลอดเวลานะฮะถ้าคุณดู
ครับ
ซี พี ยู เป็นคุณพบว่า ซี พี ยู คุณไม่ได้วิ่งอยู่สูงๆตลอดคุณไม่ต้องใช้นะฮะ
อ๋อ ครับผม
นะ
ดีเลยครับ
นั่นคือคำตอบ
ครับ ถามนิดนึงพี่วุฒิเผื่อคอเล่นเกม
ครับ
มันต้องสูงแค่ไหนถึงถือว่าไม่ปกติอะครับ ซี พี ยู ต้องกี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่วุฒิ
โอเค เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยเกินกว่าหกสิบเกินกว่าห้าสิบตลอดเวลาถือว่าผิดปกติละ
อืม โอเค ห้าสิบหกสิบผิดปกติครับผม
นะฮะ เออ เออซึ่งซึ่งเราสามารถฟังฟังได้จากเสียงพัดลมเราสามารถดูได้จากการ drain ของแบต
ครับ
นะฮะอ่ะเปรียบเทียบกันได้อย่างนี้ก็คือเปิดเครื่องนะฮะ
ครับ
ดีที่สุดก็คือไม่ต้องโหลด โอ เอส เช่นเข้า BIOS
ครับ
แล้วลองทิ้งไว้อย่างนั้นนะนั่นน่ะคือการ drain แบตแบบที่ปกติที่สุด
ครับ
นะฮะอ่าฮาร์ดดิสก์มีโอกาสได้หยุดหมุน แล้วดูว่าแบตที่เรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำงานได้กี่ชั่วโมงมันใช้เวลาหน่อยนะแต่มันวิชาการมากอ่ะเออแต่ถ้าดูปกติเนี่ยเราจะพบว่าแบตมันถูก
ครับ
drain เร็วมาก
อืม
ถ้าต่ำกว่าชั่วโมงเนี่ยคือเราไม่ปกติละ
โอ้เกินไปครับ
นะฮะ เออเออนะทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะมีกรณีที่เราอ่ะใช้งานปกติแต่ว่าแต่ว่าเครื่องก็กลับกระตุกแล้วก็อุณหภูมิก็กลับสูงแล้วเครื่องแฮงก์บ่อยมีไหมมีครับมีครับนะใช้
<chuckles> ครับ
Excel ดูอินเทอร์เน็ตทำเอกสารนะฮะเช็คเมลเป็นปกติไม่ได้เล่นเกมไม่ได้ทำงานพิเศษอะไรไม่ได้ขุดบิตคอยน์นะฮะแล้วก็เครื่องก็ไม่ได้ติดมาแวร์ที่จะต้องมีไอ้
ครับ
hidden activity นะฮะแล้วดู ซี พี ยู ก็ไม่ได้สูงแต่ปรากฏว่าเครื่องแฮงก์บ่อยฝุ่นครับฝุ่น
ฝุ่น
เออเยอะมากอันนี้เป็นกรณีเครื่องเดสก์ท็อปนะครับที่มีพัดลมนะฮะพัดลมเนี่ยเร่งเร่งอากาศ
ครับ อืม
นะฮะกว่าปกติหลายเท่า
ครับ
เนาะโต๊ะเราวางไว้ยังมีฝุ่นเลยใช่ป่ะ
อ่าอ่าใช่ครับ
อ่าแล้วคุณนึกถึงลมมันพัดผ่านโต๊ะนั้นเร็วกว่าปกติอ่ะฝุ่นก็จะเกาะหนาขึ้น นะฮะนั่นอ่ะคือสภาพในเครื่อง
อ๋อครับผม
นะ อ่ะพอ heat sink ฝุ่นเกาะมันก็ระบายความร้อนไม่ดีพอพัดลมฝุ่นเกาะ ไอ้รอบมันก็ช้าลงนะฮะ
ครับ
บางทีหนืดกันจนถึงหยุดหมุน นะครับ
อืม
แล้วฝุ่นโน้ตบุ๊กเนี่ยช่องลมเข้าลมออกอ่ะก็จึงเดียวเองนะ
อืมครับ
จึงเดียวเออเหงือกปลายังใหญ่กว่าเลย
<chuckles> ครับ
<laughs> เออมันเล็กมากอ่ะเพราะฉะนั้นพอพอฝุ่นไปเกาะนิดเดียวอ่ะมันแทบจะตันแล้วอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้น ถ้าเราใช้งานปกติแล้วพบว่าเครื่องมันดับนะฮะหรือเครื่องมันแห้งหรือเครื่องมันกระตุกเช็คฝุ่นครับนะเครื่องที่โดยเฉพาะเครื่องที่เกิน สองสาม ปีอย่างเงี้ย
ครับ
เช็คฝุ่นนะครับคุณจะแปลกใจว่าข้างในฝุ่นเยอะกว่าที่คิด เนาะ
อืม
แล้วตรงไปตรงมานะครับ
ครับ
คุณให้คนที่เขา maintenance เนี่ยเคลียร์ฝุ่นออก อาการนี้จบเลย จบทันทีแบบแบบหน้ามือเป็นหลังมือแล้วกลับมาปกติเลยเนี่ยก็แปลว่ามันเป็นเพราะฝุ่น
โอ้ ครับ
นะฮะ
ครับเป็นเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดนะพี่เรื่องฝุ่น
อืม เออเออ
<chuckles> ครับผม
มีแล้วแล้วแอปตัวนี้เนี่ยไม่ได้ apply เฉพาะกับโน้ตบุ๊กนะครับตัว switch network switch ที่มีพัดลมนะฮะเมื่อถึงเมื่อถึงระยะเวลาหนึ่งนะครับไอสิ่งที่ตั้งอยู่เฉยๆไม่มีใครไปแตะอยู่ในตู้มาตั้ง
ครับ
สามสี่ ปี สี่ห้า ปีแล้วเอ๊ะทำไมมันแห้งบ่อยเอ๊ะสวิตช์เสียไหม เอาลงมาดูครับมาเปิดฝาเป่าฝุ่นจบเลยมีหลายเคสก็เป็นแบบนั้นนะฮะเออประหยัดเงินได้อีก
อืม ครับ
สองสามหมื่นนะเออแค่เป่าฝุ่นอย่างเงี้ยอืม
ครับ อ่า
ครับ
ครับผมดีครับ
เกิน operating temp ใช่ไหมอืม
ครับ โอเคครับก็ขอบคุณพี่วุฒิมากๆครับสำหรับความรู้ในวันนี้นะครับแล้วก็ถ้าท่านใดนะครับมีคำถามนะครับหรือว่าอยากจะปรึกษาทางเรานะครับแล้วก็ถ้าหากว่าคำถามอันนั้นได้รับการออกอากาศจากทาง
<laughs> ครับ
OptiMus ทางเราก็จะมีรางวัลให้ด้วยนะยังไงใครสนใจหรือมีคำถามสอบถามเราเข้ามาได้เลยนะครับ